ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาพบกับ การเรียงบทความภาษาไทย เรียงประโยคนะคะ ในข้อที่ 2 กัน ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มอ่านกันเลยนะคะ ถ้ารู้จักใช้ด้วยความระมัดระวัง อันนี้ไม่น่าจะใช่ประโยคแรกนะคะ เพราะว่า ความหมายของประโยคนี้น่าจะ ต่อจากประโยคก่อนหน้านะคะ ในการนำพลังงานไฟฟ้ามาใช้ อันนี้ก็ ถ้าจะ ดูเป็นประโยคแรกก็ได้นะคะ นั้นติ๊กไว้ก่อนละกัน ไฟฟ้าเป็นพลังงานที่มนุษย์นำมาใช้ อันนี้ก็ได้นะคะ ไม่ได้มีคำเชื่อม ตัวแรกไม่ได้มีคำเชื่อมอะไรก็สามารถเป็นประโยคแรกได้ ก็ติ๊กไว้ก่อนนะคะ ไฟฟ้าก็จะเป็นผู้รับใช้ที่ดีและทรงพลัง อันนี้น่าจะเป็น ต่อจากประโยคหน้านะคะ น่าจะมีอะไรต่อจากอันนี้ ดังนั้นก็ตัด 1 กับ 4 ไปได้เลยนะคะ ไม่น่าจะใช่ประโยคแรกแล้ว ดังนั้นเราก็ไปดูในช้อยเลยนะคะ ที่มี 2 หรือไม่ก็ 3ก็จะมีช้อยกอไก่ขอไข่ แล้วก็คอควายนะคะ ที่จะนำด้วย 3 แล้วก็ 2 ดังนั้นเราตัดงองูทิ้งไปได้เลยค่ะ เพราะว่านำด้วย 4 มันไม่น่าจะใช่ประโยคแรก ต่อมาเราก็มาดูความเหมาะสมในแต่ละประโยคนะคะ ถ้านำด้วย 2 แล้วก็จะอ่านตามเลยนะคะ ในการนำพลังงานไฟฟ้ามาใช้ ไฟฟ้าเป็นพลังงานที่มนุษย์นำมาใช้ ไม่น่าจะใช่แล้วนะคะ เพราะว่า 2 กับ 3 เรียงต่อกันเนี่ย เหมือนกับการนำประโยค มากล่าวซ้ำ ซึ่งมันก็ดูไม่สละสลวย แล้วก็ดูไม่สมเหตุสมผลกันนะคะ คิดว่าไม่น่าจะเริ่มด้วย 2 แล้วแหละ ดังนั้นก็ตัด ขอไข่ไปได้เลยนะคะ ก็จะเหลือกอไก่กับคอควายที่นำด้วย 3 เหมือนกัน ดังนั้นเราก็มาอ่าน ที่เรียงประโยคตามช้อยเลยนะคะ เริ่มจากกอไก่ ไฟฟ้าเป็นพลังงานที่มนุษย์นำมาใช้ ในการนำพลังงานไฟฟ้ามาใช้ ถ้ารู้จักใช้ด้วยความระมัดระวัง ไฟฟ้าก็จะเป็นผู้รับใช้ที่ดีและทรงพลัง อันนี้ก็ดูดีนะคะ เดี๋ยวเราไปดูอีกข้อนะคะ ไฟฟ้าเป็นพลังงานที่มนุษย์นำมาใช้ ไฟฟ้าก็จะเป็นผู้รับใช้ที่ดีและทรงพลัง ในการนำพลังงานไฟฟ้ามาใช้ ถ้ารู้จักใช้ด้วยความระมัดระวัง อันนี้ดูไม่สอดคล้องกันเลยนะคะ ดู เป็นประโยคแบบ อยู่ดีๆก็พูดถึงอะไรเงี้ย ดูไม่ได้ต่อกันเลยนะคะ ดังนั้นก็ตัดทิ้งไปได้เลย คำตอบของเรานะคะ คือข้อกอไก่นั่นเอง โอเคไหมคะ เดี๋ยวเราก็มาพบกันใหม่ในบทความหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่ติดตามชมนะคะ